ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พาทุกคนมาดูทอดแคบหมูนะครับผม พาทุกคนมาทอดแคบหมูครับ อันนี้ทอดในยามเที่ยงนะครับผม ทอดในยามเที่ยง สองสามกะละมังเหมือนเดิมนะทุกคน แคบหมู แคบหมูคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ฮอดเวลามาทอดแคบหมูให้เพื่อนๆ ได้ดูอีกแล้ว ให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะครับผม ฟูๆ กันไปเลยนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมและให้กำลังใจบุญบนคนสู้ชีวิตนะครับผม บ่มีหยังสิให้เบิ่งดอกพี่น้อง อันเจ้าของเฮ็ดแคบหมู กะถ่ายแต่แคบหมูให้พี่น้องเบิ่งล่ะครับผม ฮ้อนบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่พุ้นฮ้อนบ่ แดดกำลังสว่างไสว ก็ฮ้อนอยู่ ฮ้อนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเปิดพัดลมไหลอยู่ พัดลมมีสองสามเครื่องก็เปิดให้มันเบิดเลยแหละข่อย แคบหมู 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 ผู้ใดอยากทานก็มาทานเด้อ ผู้ใดอยากทานแคบหมูก็มาทานเด้อครับเด้อ มาทานแคบหมูของบุญบนคนสู้ชีวิตว่ามีความแซ่บมากน้อยแค่ไหนเนาะ นี่เฮ็ดไปเมื่อเช้าเด้อพี่น้อง เฮ็ดไปเมื่อเช้า เฮ็ดเสร็จก็ทอดเลยแล้ว รสชาติอร่อยเพราะความสด เพราะความหอมของเครื่องปรุงนะครับทุกคน นี่ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม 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 ยาวๆ เป็นลอนอย่างนี้เลยนะทุกคน เป็นลอนอย่างนี้เลย เป็นลอนอย่างนี้เลย แล้วค่อยบรรจุใส่ถุงกันนะครับ นี่ มันบ่สั้นเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นหนังหมู หนังหมูแผ่นใหญ่แผ่นยาวมันก็สิได้ยาวพี่น้อง คันแผ่นสั้นมันก็สิสั้น เหมือนเดิมทุกคนครับ เหมือนเดิม ทอดแคบหมู เดี๋ยววันหลังจะทำเป็นคลิปยาวให้มันสำเร็จเลยทีเดียวเลย ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันเนาะ เพื่อนๆ อยากจะทำ เพื่อนๆ อยากจะทำก็ได้คำแนะนำนี่แหละ ครับทุกคน เห็นไหมครับ เห็นไหมล่ะครับ เห็นไหมล่ะครับ ผู้บ่าว ผู้บ่าวเหลือน้อย มาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะ ขนาดผู้บ่าวเหลือน้อยนะ ผู้บ่าวเหลือน้อยก็ยังคงทำงานต่อไป ผู้บ่าวเหลือน้อยไม่ย่อท้อกับการงานของตัวเอง ทำเท่าที่แรงยังมี แรงยังมีก็ทำไปเด้อพี่น้องเอ้ย ทำแบบบ่ท้อถอย สนุกกับงานตั๊วพี่น้อง สนุกกับงาน งานดีเงินเดิน งานไม่เดินเงินไม่ดีเนาะ มีงานมีเงิน แม่นบ่ล่ะพี่น้อง คิดข้อนี้ก็พอแล้ว ถ้าเรามีงานเยอะเงินเราก็เยอะมาด้วย ถ้าเราไม่มีงานเลย เราก็กะล่องกะแหลงกะล่องกะแหลง หันซ้ายหันขวา หันหน้าหันหลัง โอ้ย สิไปเอาเงินไสน้อเดือนนี้ จะมีเงินไสน้อเฮ็ดกับข้าว ซื้อกับข้าวกินพุ้นน่ะ ฉะนั้นแล้ว ก็ฝากคลิปนี้ให้พี่น้องได้รับชมด้วย ได้รับชมนะครับผม งามบ่ล่ะพี่น้อง อันนี้แบบคนเฒ่ากินเด้อ นี่แบบคนเฒ่า ใส่ปากปุ๊บละลายไปเลยนะครับผม ละลายในปากเลย อันนี้ติดมันน้อยนะครับผม เหมาะสำหรับคนเฒ่าชแรแก่ชราก็กินได้ ไม่มีฟันก็กินได้ ไม่ต้องไปกลัวว่าฟันจะหายไปจากปากนะครับผม ขอขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณบลบลคนสู้ชีวิตที่ได้ให้ทุกคนได้รู้ถึงความพากเพียรพยายามของเรานะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ผู้บ่าวเหลือน้อยบลบลคนสู้ชีวิตครับผม ขอสวัสดีครับทุกคน